อาการแพ้ Botox Filler เกิดขึ้นได้อย่างไร จริงๆจะต้องบอกนะคะว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ หมอไม่เคยเจอ ในส่วนของการแพ้โบท็อกก็อาจจะมีบ้าง แต่เปอร์เซ็นต์การเกิดมันน้อยมากๆ แต่ถ้าผลข้างเคียงของการฉีดโบท็อกที่ไม่บริสุทธิ์อ่ะมีเจือปนเยอะ หรือฉีดโดสเยอะมากๆ ก็อาจจะเกิดเรื่องของเขาเรียกว่าภาวะ botulism ซึ่งทำให้กล้ามเนื้อทั่วร่างกายอ่อนแรงได้จากการที่ฉีดโบท็อกปริมาณเยอะมากๆ หรือโบท็อกที่มันไม่ได้มาตรฐานทำให้มันเกิดการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อทั่วร่างกายรวมถึงระบบทางเดินหายใจด้วยนะทำให้คนไข้ไม่สามารถหายใจได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ก็รีบนำส่งโรงพยาบาล ซึ่งเป็นภาวะซีเรียสของผลข้างเคียงของตัวโบท็อกซึ่งไม่ใช่การแพ้โบท็อกมาส่วนในของฟิลเลอร์ การแพ้ฟิลเลอร์เจอได้บ้างไหม จริงๆ จะบอกว่าการแพ้ฟิลเลอร์เนี่ยก็เจอได้ค่อนข้างน้อยเหมือนกัน เพราะว่าเราก็เลือก product ที่มันมีคุณภาพมาตรฐานอย่างเช่นฟิลเลอร์ Restylane ของบริษัท Galderma แล้วก็ฟิลเลอร์ Juvederm ของบริษัท Allergan นะคะ ก็บอกว่าเท่าที่ฉีดมาเจอน้อยมากๆ แต่ถามว่ามีเคสที่ฉีดแล้วบวมไหม จริงๆก็ต้องต้องบอกเลยนะก็มี แต่ว่ามันไม่ได้บวมแบบทันทีทันใดนะ มันก็สวยของมันอยู่ดีๆ แล้ววันดีคืนดีคนไข้มีไม่สบาย ไข้หวัดท้องเสียเขาเรียกว่าการอักเสบติดเชื้อบางอย่างอะค่ะ มันกระตุ้นภูมิร่างกายทำให้เกิดการตอบสนองต่อฟิลเลอร์ในบางตำแหน่ง ซึ่งพอเราให้ยาลดการอักเสบต่างๆเนี่ยมันก็จะยุบลง ก็ไม่ใช่ปฏิกิริยาการแพ้ แต่ว่าเป็นปฏิกิริยาที่เจอได้